อืม แน่นพอเลยนะเนี่ย
นี่ฮะ ต้องเวลนี้ที่เราต้องการ โอ้โห ลายไปข้างขอบคุณครับ
อือหื
มา ตอนนี้เราอยู่ที่สำเพ็งนะครับ
อ
เรามาเดินช้อปปิ้งซื้อของกัน แล้วก็จะพาคุณวดีมาลุยด้วย
ต้องมาดูกันว่าเวลามาเดินสำเพ็งนะคะ เวลาหิวหิวแล้วเรากินอะไรกันดี
รับรองว่าแซ่บแน่นอน ลุยครับไป มาถึงร้านแรกแล้วนะฮะ ร้านนี้คือ ปลาหมึกย่างเจนิดนะครับ อร่อยมาก เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง มีปากปลาหมึกแน่นอน ไป
นี่นะคะ
นี่ฮะร้านแรก
หนวดหมึก
ดูหนวดแต่งมากใหญ่มาก มีปากด้วย
ใหญ่บ้าบอมากปากปลาหมึกชอบอ่ะ
สุดๆจริงๆมา มาลุยเลย
เอาปากปลาหมึก
ปากนี่ของโปรดเลย
แล้วก็เอาหนวด
ใช่ฮะ
ใหญ่นะมาดูซิตัวใหญ่นะมาดูซิริมสุดนั่น ดูความใหญ่กันดีกว่า
มีไซส์ใหญ่ด้วยนะฮะเท่าหน้า
โอ้บ้าบอ
ใหญ่มาก
และทีเด็ดนะคะ น้ำจิ้มนี้เลยนะจ๊ะ
นี่ให้น้องตักให้ดู ความฟินครับ
เครื่องแน่นนะ
แน่นมาก
นี่คือของเรานะคะ ที่เลือกไว้นะจ๊ะ รอปลาหมึกนะคะ ใครเจอเราทักทายได้นะคะ ถ่ายรูปได้นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทายเรานะคะ เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะ อืม นี่คือตัวใหญ่ของเรา
โอ้ มาด้วยดีใจจังเลยอ่ะ
ดูความหนาสิ
happy มาก ขอบคุณที่เก็บหมึกตัวใหญ่ไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ
อืม แน่นพอเลยนะเนี่ย
นี่ฮะ ต้องเวลนี้ที่เราต้องการ โอ้โห ลายไปข้างขอบคุณครับ
อือหื
มาลุย
อ อือหือ
โอ้โห นี่คือหนวดนะฮะ แต่งมาก ของหมึกตัวใหญ่มาครับ
ทำไมเธอต้องมากินส่วนที่ฉันชอบเพราะว่าอะไร
ลุยฮะ
แล้วก็ไม่แคร์
อืม
ฉันต้องโกรธไหม
หนวดมีตั้งเยอะ เดี๋ยวแบ่งให้กินเดี๋ยว หมึกกระดองตัวใหญ่เนื้อมันแน่นมาก สุดจริงๆ
ตอนนี้ไม่ได้เห็นหมึกนะคะ
อือหือ
เห็นแต่พริกนะคะ พูดเลย
อืม ตัวไหนดีดูปาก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  นี่มีปากเนี่ย
โอ้ยปากน่ากิน โอ้โหเอาพริก
พริกยัดเข้าไปฮะ
เอาพริกใส่ปากเหรอ
มาครับ
ไหวใช่ไหม
อืม สบายลุยฮะ
จะหมายถึงฉันเนี่ย
หวานอือ มันดีมากเลยคุณไม่ดี
บ้า พริกเป็นเม็ด
ร้านนี้นะฮะ การันตีว่าน้ำจิ้มเด็ดมาก แล้วหมึกเขาสดและแน่นมาก
มาสำเพ็งต้องลองมาตำนะจ๊ะ
ต้องต้องร้านนี้แน่นอนครับเจนิดครับเด็ดขาดไม่ผิดหวัง นี่ส่วนเนื้อ อืม ลุยครับ
อ่า เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันนะคะ ว่าร้านที่ควรจะตำต่อไปเมื่อมาสำเพ็งคือร้านอะไร
อืม
ตามมาจ้า
ครับ
แต่กินนี่คุณลืมบอกหรือเปล่าคะว่าร้านปลาหมึกมันอยู่ตรงไหนคะเนี่ย
ลืมครับ อันนี้นะฮะร้านปลาหมึกนะครับ อยู่ตรงซอยกิคุย่านะครับในปากซอยกิคุย่านะฮะสำเพ็งนะครับมาตามได้ที่คนมุงเยอะๆใช่รับประกันว่าเด็ดแน่นอน
อ่าเห็นไหมคะ ตรงนั้นตรงที่คนมุงเยอะๆนั่นนะคะ
ไปดูร้านต่อไปดีกว่า
เราก็เดินมาถึงสะพานหันนะคะ
ใช่ครับสะพานหันนะฮะจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยอยู่ร้านหนึ่งเป็นลูกชิ้นปลาชื่อต่อโชคชัยร้านนี้กินประจำ
ร้านนี้เลยร้านนี้เลย
ร้านนู้นฮะมาร้านนี้ครับ นี่ร้านนี้
นี่
จะบอกว่าน้ำซุปดีแล้วก็ลูกชิ้นเด็ดมาก เดี๋ยวไปลุยกันดีกว่า
ระหว่างรอคิวนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกันไปก่อนนะคะ ได้มาแล้วนะคะ
เล็กโฟยำนะฮะ ต้องใส่หิมะลงไปแบบนี้
ทั้ง ทั้งเปียกทั้งแห้ง
ใช่ แล้วก็น้ำส้มช้อนเดียวรู้เรื่องครับผม มาเรามาลุยที่เล็กโฟยำก่อนเลย ร้านนี้อาจจะรอนานนิดนึงนะฮะ แต่คุ้มค่าการรอคอยแน่นอน รับประกันความแซ่บ ลูกชิ้นคือดีมาก
คุณบอกส่วนประกอบสักนิดไหมคะ ค่ะ เกี๊ยวปลานะคะ
เกี๊ยวปลา ลูกชิ้นปลานะฮะ แล้วก็ลูกชิ้นแคระครับ ลูกชิ้นแคระ เอ่อ แล้วก็มีหือกล้วยนะครับ นี่ แล้วก็มีหมึกกรอบ
อืม อ่ะ กินได้ค่ะคุณ
มา ชิมซดน้ำก่อน
คุณได้ทำหน้าที่ในการรีวิวแล้ว
ลุยครับ จี๊ดมาก ร้านนี้แบบซุปดีมาก ความแซ่บไม่ต้องพูดถึง
เส้นเล็กนะจ๊ะ
มาว่ากันด้วยเรื่องเส้นเล็กดีกว่า นี่ฮะ มาฮะ ลุยฮะ
อุ๊ย ขอโทษนะคะ ในความสั่นไหวเมื่อกี้กระเป๋าจะตก
เส้นดีมากเลยอ่ะ โอ้ผักบุ้งผักบุ้งกับกรอบผักบุ้งกับกรอบ
โอ้ผักบุ้งยังน่ากิน
ผักบุ้งก็ฟินได้ฮะผักบุ้งไทยผักบุ้งไทยลุยครับ ดีมากเลยลูกชิ้นกับลูกชิ้นแคระครับมาลูกชิ้นปลาลูกชิ้นแคระ ลุยครับ
กินทุกอย่างเหมือนน้อย
ลูกชิ้นสุดมาก
ร้านนี้อาจจะรอนานนิดนึงนะคะ แต่ว่าคุ้มค่าในการรอนะ
คุ้มคุ้มจริงๆมาลุยนี่ก่อน
อืม มาดูแห้ง
ผมก็ดีได้ร่วมกินบ้างนี่แห้งแห้งแห้ง
เดี๋ยวขอขอถ่ายแป๊บนึงนะคะคุณ คุณจะรีบกินไปไหนคะเนี่ยไม่เห็นเครื่องอะไรเลยค่ะตอนนี้
บะหมี่แห้งบะหมี่แห้ง บะหมี่แห้งนะฮะ ใส่พริกเพิ่มหน่อยนึงเพื่อความนัว
หน่อยนึงเหรอเนี่ย
หน่อยนึงแล้วก็นี่ฮะเครื่องเครื่องเครื่องมีถั่วมีน้ำตาลมีอะไรทุกอย่างคลุกให้เข้าให้เข้ากัน โอ้โห
โอ้ยเส้นบะหมี่น่ากินอ่ะ
อื้อหือกรึบแน่นอนลุยครับ หืม บะหมี่โคตรดีเลย ต้องยอมครับต้องยอมร้านนี้ห้ามพลาด ลุยครับ สุดตอนพวกไทยนะมาเดินต้องโดนร้านนี้มันเด็ดมันดีจริง
อยู่ตรงสะพานหันนะจ๊ะ
อืมประมาณหันมาก
สะพานหันมากคืออะไรมันหันได้แค่นั้นละจ้ะ
โคตรดีเลย เออ บอกอร่อยมากกลายเป็นสะพานหันมาก
โอ้
ไปกันใหญ่แล้ว
อ่ะอันนี้เราเข้าคิวสำหรับร้านถัดไปนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเขาขายอะไรสำหรับคิวนี้
เจเปิลเจเปิล
อยู่หน้าอยู่ตรงบริษัท เอส ดี จำกัดนี่นะจ๊ะ
ระหว่างที่รอนะฮะเซลฟี่วนไป
เซลฟี่ มาถึงสิ่งที่เขาขายคือนี่เลย
สมองร้อยหนึ่งกับสองกล่อง
นี่คือขุมทรัพย์นะฮะหมูกระจกนะฮะ
ค่ะหมูกระจก
กระจกค่ะน่ารักเชียว
การันตีความแซ่บ ดูเจ๊สิดูเจ๊สิสวยขนาดนี้แซ่บขนาดไหน
อืม ใครแซ่บกว่ากันคะระหว่างหมูกระจก
เออ
หมูสิคะ
กับเจ๊คะเอาละค่ะค่ะ
<laughs>
แต่คนขายสวยและรวยมาก ไม่งั้นทำไม่ได้หรอกค่ะยี่สิบสองบาทเนี่ย
เออใช
เออจริงจริ่งจริงราคาดีราคาดีราคา
ใช่ราคาดีมาก
มันต้องมันต้องช่วยกันไงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ต้องช่วยกัน
อืม
ช่วยกันยี่สิบสองบาทก็กินอิ่มนอนหลับอ่ะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมาก
ๆอืมใช่ ดูดิ
หมูแบบเนี้ย
ดูอันนี้คือกล่องนี้คือยี่สิบสอง
ยี่สิบสองบาท
ยี่สิบสองบาทเท่านั้นเองนะฮะถูก
บาทนะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวนุ่มๆนะครับ
แล้วก็
กับหมูกระจกแบบนี้นะฮะ
อืม
มาครับ ลุยครับ อืม
อุ้ยกระเด็น
หมูกรอบมากอ่ะ
อืม แล้วมันแห้งดีด้วยเนาะ แล้วก็ไม่แข็ง
ให้เยอะมาก
ไม่แข็งด้วย
ใช่ร้านนี้มาสำเพ็งห้ามพลาดนะฮะอีกหนึ่งร้านที่การันตีว่าเด็ด
เจเปิลนะคะ
เลยครับ
เจเปิล
อืมคุณต้น อร่อยแน่นอนจริงๆแล้ววันนี้นะครับอบแนะนำสามร้านเด็ดแล้วนะฮะลองมาชิมดูครับว่าเป็นยังไงรับรองว่าแซ่บแน่นอนแล้วดูของที่ซื้อกลับวันนี้ เพียบมากเยอะมาก
เดินเล่นด้วย อิ่มท้องด้วยอร่อยด้วยนะคะ
ใช่ฟินด้วยครับผม
ราคาดีดี
ใช่เรื่องจริงเนี่ยมันมีของเยอะแยะมากมายนะตามทางเดินเนี่ยเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยมีของกินเพียบลองมาดูได้นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ เฉียบ